สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วในวันที่ 19 กันยายน 2565 พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาที่เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับเช้าวันนี้ผมมีข่าวอยู่หลายเรื่องนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวการรบกันที่รัฐกินที่ KIA ได้ประจำการและมีการรบกันกับกองทัพมินอองที่ได้ใช้ทางอากาศยานเฮลิคอปเตอร์เข้ามาจู่โจมตีในพื้นที่รัฐกินนะครับเพราะในพื้นที่รัฐกินที่เป็นจุดสำคัญพื้นที่สำคัญของรัฐจีนก็ได้ถูกโจมตีด้วยเฮลิคอปเตอร์และทางอากาศยานอย่างแน่นหนานะครับทำให้ฝ่ายกองกำลัง KIA ที่ได้มีการปักหลักและเพิ่มกำลังเข้ามาเพิ่มมีการยิงปืนใหญ่และปืนคกอย่างต่อเนื่องนะครับฝ่ายกองทัพมินอองนะครับที่ได้ประจำการที่ได้มุ่งหน้าออกมาทางฝ่ายคุณนะครับที่จะเข้ามาจู่โจมตีในหมู่บ้านเสชินและในปินิภูนะครับและลงมาในน้ำตินิดนะครับเพราะฝ่ายกองทัพมินออกได้วางแผนและใช้เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนโจมตีเอาที่หวังมุ่งเป้าที่ฐานของกองกำลัง KIA ที่ได้ปักดักไว้นะครับก็มีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพมินอองที่พยายามจะเข้าสู่โจมตีในพื้นที่ต่างๆนะครับที่เป็นพี่น้องจากประชาชนที่รัฐกินนะครับชาวรัฐกินก็ได้อพยพหนีออกจากพื้นที่และหนีโหซุกโหซนหนีเข้าไปในป่าและหนีไปอยู่ตามถ้ำต่างๆที่ไม่มีการรบกันนะครับเพราะว่าในพื้นที่ของการกระทำการปะทะกันนะครับก็มาในพื้นที่ของสวยคูนะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลัง KIA ที่ได้ประจำการและมีหลายค่ายที่เดียวนะครับฝ่ายกองทัพมินอองที่ได้ยิงปืนใหญ่เข้าไปตกใส่หมู่บ้านพี่น้องประชาชนชาวรัฐกินนะครับก็ได้มีการเสียหายไปเป็นจำนวนมากบ้านเรือนเสียหายไป40 กว่าหลังและทำให้พี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บ10 กว่าคนนะครับที่ได้มีลูกระเบิดของกองทัพมินอองทิ้งลงมาจากเฮลิคอปเตอร์และทางอากาศยานนะครับเนินเขาสูงแห่งหนึ่งนะครับที่ได้เป็นจุดสำคัญก็เป็นพื้นที่ติดกับตารางจินนะครับเพราะว่าไม่มีใครสามารถขึ้นถึงได้นะครับนอกจาก KIA และ AA นะครับแต่ว่าฝ่ายกองทัพมินอองอยากได้ฐานใหญ่ฐานจุดสำคัญของ KIA ฐานที่ใหญ่ที่สุดนี้มากกว่านะครับก็มีการพยายามที่จะเข้าสู่โจมตีและถึงระเบิดใส่อย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องประชาชนชาวรัฐกินรายงานมาว่าฝ่ายกองทัพเมนอ่องที่ยิงปืนใหญ่ไปตกใส่สัตว์เลี้ยงพี่น้องประชาชนได้ล้มตาย20 กว่าตัวนะครับทำให้พี่น้องประชาชนได้ตื่นตระหนกตกใจกลัวกันและหนีออกจากพื้นที่เป็นจำนวนมากนะครับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบตามมาก็คือเรื่องของอาหารการกินและผ้าต่างๆที่จะรับใช้ใน แต่ละวันนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับไม่ว่าน้ำดื่มยุกยาต่างๆนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนอยู่ในป่าก็ยากอยู่แล้วนะครับเรื่องของอาหารการกินก็ได้หาของป่ากินไปแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับพี่น้องประชาชนชาวรักจินนะครับที่ได้ประจำการในพื้นที่ของตีมิตรนะครับก็มีพี่น้องประชาชนจำนวน500กว่าคนนะครับและลงมาในจังหวัดยะติตองนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้เข้าไปทิ้งระเบิดใจในจังหวัดนั้นก็ประมาณ30กว่าลูกได้นะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องเอาจริงเอาจังและใช้กำลังเหนือกว่าและโจมตีอย่างหนักที่จะทำลาย KIA และ AA ให้ได้มากที่สุดเช่นกันนะครับในเวลาตี 3:39 นาทีได้มีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพมินออง 2-3 ลำได้นะครับมาลาดตระเวนตามเนินเขาของค่าย KIA ที่ได้ประจำการนะครับมีการยิงปืนกลลงมาข่มขู่กองกำลัง KIA และ AA ที่ได้ประจำการนะครับทำให้ KIA ได้รับบาดเจ็บ7นายและเสียชีวิตไป2นายนะครับในพื้นที่เพราะว่าเป็นพื้นที่สว่างทำให้ฝ่ายกองทัพมินอองได้มองเห็นได้ชัดนะครับเลยก็เลยถูกฝ่ายกองทัพเมียนอ่องยิงปืนใส่และยิงทิ้งระเบิดใส่อย่างต่อเนื่องนะครับฝ่ายกองกำลัง KIA ที่ได้ล่าถอยออกจากพื้นที่กำลังทหาร300กว่านายที่ประจำการค่ายเล็กค่ายหนึ่งที่ได้เสียให้กองทัพเมียนอ่องนะครับแต่ฝ่ายกองทัพเมียนอ่องก็ได้ขึ้นบุกฐานของ KIA ที่ติดกับเจจินนะครับก็ได้มีการล่าถอยออกไปและฝ่ายกองกำลัง KIA ก็ได้มีการเสริมทัพและประสานงานให้เข้ามาเพิ่มในพื้นที่เกิดเหตุการณ์เกิดการปะทะกันนะครับว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่จะพยายามให้ทางอากาศยานและทางเฮลิคอปเตอร์มากกว่านะครับแล้วอาศัยทางปืนใหญ่ด้วยนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ยิงใส่ค่ายของ KIA นะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ระดมกำลังกันเดินเข้าไปในพื้นที่ที่หวังจะยึดค่ายของกองกำลัง KIA ทุกแห่งในพื้นที่ที่โจมตีได้ทั้งหมดนะครับแต่ฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้เดินขึ้นไปเนินเขาต่างๆและไปเจอดักระเบิดของกองกำลัง KIA ดักไว้ตามเนินเขาและข้างทางต่างๆทางขึ้นภูเขานะครับก็ได้จัดการลูกน้องมินอ่องไป6นายและบาดเจ็บ11นายนะครับและฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้เจอหลักระเบิดแตกต่างของกองกำลัง KIA นะครับที่ได้มีการวางแผนโจมตีกองทัพลูกน้องมินอ่องนะครับก็ได้มีเรื่องของที่มีการดักระเบิดตามปลายไม้ต่างๆนะครับก็มีการเสียเปรียบตรงนั้นนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องที่เดินทางเข้าจะขึ้นไปโจมตีกองทัพมินอ่องซ้ำและหวังจะยึดค่ายนะครับก็ได้มีการล้มตายและเสียชีวิตไปเพิ่มอีกนะครับฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้หยุดการบุกรุกในพื้นที่ต่างๆและมีการประสานงานให้ขนเฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีซ้ำนะครับ เรามาต่อกันที่ภาคตะกายนะครับก็ได้มีกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ได้เข้าไปจู่โจมตีเรือยากของกองทัพมินอ่องที่กำลังมุ่งหน้าขึ้นมาทางภาคเหนือของรัฐฉานนะครับก็ได้เจอฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนใช้จรวดโจมตีเรือยากของกองทัพมินอ่องที่จะขึ้นไปทางภาคเหนือที่จะไปส่งอาวุธยุทโธปกรณ์และเสบียงอาหารต่างๆตามพื้นที่ของพี่น้องประชาชนรัฐฉานนะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดาบดีรายงานมาว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่เสริมทัพเข้ามาในภาคตะกายนะครับก็ได้มีการขนเฮลิคอปเตอร์เข้ามาในพื้นที่ 3-4 ดำได้และมีการถึงระเบิดไปมั่วตัวทุกทางและทำให้พี่น้องประชาชนตื่นตระหนกหวาดกลัวกันนะครับก็มีการหนีออกจากพื้นที่มากขึ้นนะครับและฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่กระยอยเข้ามาในพื้นที่ของภาคตะกายนะครับก็ไล่จัดการกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ได้ถอยออกจากฐานทัพแห่งหนึ่งและถูกฝ่ายกองทัพมินอ่องได้บุกฐานของกองกำลัง PDF หรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่มีกำลังพลไม่เท่ากันนะครับเพราะว่ากำลังพลของกองกำลัง PDF มีแค่80กว่านายกองทัพมินอ่องมี300กว่านายนะครับที่เข้าไปจู่โจมตีและอาศัยทางเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ประจำการริมแม่น้ำอิทบดีนะครับที่ได้ปักหลักทางขึ้นมาภาคตะกายนะครับก็มีการเสริมอาวุธยุทโธปกรณ์และละลมกำลังเข้ามาปักหลักแน่นหนาตามพื้นที่เข้าสู่ภาคตะกายนะครับว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้เข้าไปข่มขู่พี่น้องประชาชนและกดขี่ข่มเหงพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากพี่น้องประชาชนก็ได้หนีออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะครับ ในเวลาตี 5:03 น.นะครับเลยมีฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ขนขบวนเข้ามาในพื้นที่ของดาบดีที่จะเข้ามาสู่เขตภาคตะกายนะครับก็ได้ทำให้พี่น้องประชาชนที่ได้ตื่นกระโดดตกใจตามหมู่บ้านต่างๆและวิ่งหนีโหชุกโหชนนะครับแล้วฝ่ายกองทัพมินอ่องก็มาดึงเอางัวของพี่น้องประชาชนและสัตว์เลี้ยงต่างๆเอาไปทำเป็นอาหารหมดและขึ้นไปเลือดใส่ทรัพย์สินพี่น้องประชาชนตามบนว่านต่างๆและมีการเผาว่านเรือนพี่น้องประชาชน7หลังนะครับแล้วทำลายว่านเรือนพี่น้องประชาชนซ้ำอีกนะครับในการกระทำของกองทัพมินอ่องทำกับพี่น้องประชาชนชาวพม่าเช่นกันนะครับที่ได้รับผลกระทบเป็นพี่น้องชาวพม่าที่ได้มีการอาศัยอยู่ในพื้นที่การเกิดเหตุและการปะทะกันกับกองทัพมินอ่องและกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับแล้วในเวลาตี 5:39 น.ได้มีเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเมียนอ่องเข้ามาลาดตระเวนซ้ำอีกนะครับมีการทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนที่เขตภาคตะกายนะครับก็ทำให้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนลุกเป็นไฟท่วมไปอีกสองหลังนะครับเพราะว่าทำให้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนบอดไปนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่พยายามที่จะโจมตีให้ได้มากที่สุดก็เป็นในพื้นที่ภาคตะกายนั่นเองนะครับสำหรับสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมาเช้าวันนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับจะได้ทราบข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่นะครับสวัสดีตอนเช้าครับ